ปลาหลายคือบ่เห็นนั่น
โอ้ยขึ้นก็ขึ้นบ่ได้ โอ้ยมันยืนได้อยู่
เฝ้าได้สอสอบันกันมันว่านั่นมัน
โอ้ยตั้งได้ว่ะ ยืนก็ยืนบ่ได้ว่ะ
ยืนว่าแนะนำโลด
หาปลาพี่น้อง
ว่าเจ้าจักโลเนี่ยว่าซั่น
หาอยู่หากิน หาลงป่าเด้อ อากาศแดดร้อนๆยามมื้อเช้ามันหนาวหนาวพี่น้อง
อุ้ยเสียงเท่าไหร่อยู่
ก็สวยมากเพิ่นฮ้อนแดดค่ะ ทางนี้ก็จอมอีกแล้ว
ไป ถึงอยู่บ่
น้ำเลิกปันไดเนาะน้ำ
น้ำพุ่นแล้วพุ่นแล้ว
โอ้ท่วมหัวเนาะ
โอ้ยเนี่ยเว้ยดีว่ะ
นี่ลีมาลงแม่
เฮ้อ
ลงน้ำแม่
อันนี้ก็กำนันพี่น้อง กำนันแบบ เขาเอิ้นว่ากำนันหยังอ่ะกำนันนอกทำเนียบ กำนันบ่มีเงินเดือนพี่น้อง กำนันถือแต่งตั้งคัดเลือกมาให้ซื่อๆกำนันลอย
บ่ บ่ เจ็บอยู่นี่กับป้า
เป็นจังใดได้จักตัวเอาจักบาทกันนะกำนัน
เอ้าตะกี้มันคือว่าอยู่น่ะ
เป็นได้ละบัดไปทางไหน
ตึกแหพี่น้อง อันนี้เป็นลำน้ำแก้ว
เห็นบ่นั่นเห็นบ่พระปตาเพิ่น
โอ้นี่เป็นเสียง
ว้ายบ่ได้
ปลาสดๆมือนี่สิมาปิ้งปลา
ระวังมือลมเด้ อพ่อเอ้ยพุ่น
กินแบบสดๆเลยพี่น้อง เอาส่วนมากก็สิเป็นแหห่าว เอาไว้ไปใส่แล้วพ่อใหญ่ลอยบันพ่อใหญ่กำนันคือหายไปแล้ว
เออ
พุ่นพี่น้อง
เอออ๋อมันสิฆ่าอีกบ่ดิ
ว้ายว่าต่อธรรมดา
ว่ามันสิพดเนี่ย
เออแต่แม่นพ่อใหญ่โพดบอกบ่ได้กินน้ำมูดดอกคันได้ถึงคันได้มุดน้ำ
เลิกเนาะ
เพิ่นอันมุดน้ำเพิ่นมุดน้ำบ่เก่ง
อืม
มุดน้ำมีตั้งแต่สิบฟู่ขึ้น
พ่อใหญ่กองกำลังสิเอาไปใส่ไว้แล้ว
โอ้ อ๋อแต่มันแหมากวมเนี่ย แหมากวมแล้วไฟอยู่อยู่ นี่เต็มลูกป่า เอาแหได้เดี๋ยวเดี๋ยวยังเฝ้ามัน แหได้พื้นไง
หมุดลงไปแล้วพี่น้อง หมุดลงไปเฮ็ดหยังทัน
มุดลงไปปลดแห
แหคอง
แห คลองต่อ
อืม แหคองต่อ
เอา โอ้เป็นตาเมียเนาะมุดน้ำ คุณไม่ใส่ใจใหญ่ใจดนไปเถอะ ป้า ด มุดน้ำเอา โอ้ยจะมามุดน้ำเก่งใส่แต่ป่า
โอ้ย ปากแย่งเลยว่าแบบว่า
ปลากระแยงได้ปลาขึ้นมาบ่
โอ้ย เนี่ยมึง
<laughs> ถึงจม
ว้าย
โอ้ยปลาตอด
ข้าปากกันแย่งอยู่ในของ
ยายหลีรถลอกและบ่
ลอกแล้วจ้า
พวกนี้ว่าอยากจะกินเหล้าแก้หนาวว่าซั่น
โอ้ย
เออ เดี๋ยวจะฝากให้
บอกแล้วว่าบ้านรถมึงปลาตอดกูแล้ว
เนี่ย
เนี่ยนี่ ตำเทก็ไป ที่โอ้โหเต็มอยู่ป่าไม่หูมัน อยู่ตั้งแต่ที่ดินเล็กที่ดิน
อ่ะให้หนู
เต็มตัวนี่เหรอ
เอ้ย แหพื้นใหญ่ๆเนาะ ความ
ปลาตอดจักสิเป็นปลาหยังเลยเด้อตอดบัด
มันเดี๋ยวว่าเอา
อืม
อืม
ต่อหลายต่อ
โอ้ยมันก็สิอยู่ต่อพู้นแหล้วเนาะป่า
อันนี้บรรยากาศ
รู้สึกกับคักจะได้ถือ
บรรยากาศห้วยแก้วพี่น้อง
ลูก
อืม พู้นแหล้วใหญ่หลีนะใหญ่หลีลงเลยพู้น
โอ้ปลาหยังละบาดนี่ ปะทู
แต่ปลาขาวอล่างอยู่
ถือตัวละพี่น้อง
ถูกหลายอยู่เด้อยู่ลูกมัน
เพียงแต่มันเลิกเนาะอู้ปลาขาวตัวใหญ่เลยตัวนั้น
ไงก็ยาย
อืม
เลิกเลย หูออกจากคุณทำเขาได้ไปจำ ใครอยู่กันถือว่าว่าจำ คือถือตัวตัวน้อยฟังนั่น
อืม
เจออยู่ลูกมันขาวอากลากเลย
อืม
โอ้ยเจ็บอยู่ป่าจนไม่ไป
คักคักพี่น้องคักขนาดเลยบรรยากาศก็ดี หาอยู่หากิน
ถือคักเลย
อันนั้นก็เป็น อันด่างนั่นเนาะ
ดังดังกัด
ด่างกัดด้วยกัดทางนั้นแล้วก็กัดทางพุ่นพี่น้องพูน กัดไว้เฮาสิเอาเฉพาะช่วง นี่ ช่วงที่เฮากัดไว้ประมาณเท่าใดห้าร้อยเมตรเนาะ ประมาณห้าร้อยเมตรเนาะ
ยายยายเราท่อหิวแล้วว่าซั่นว่า นั่นลกน้ำบ่ได้ที่ข่อยมื้อนี้ว่าซั่นว่า ว่าจะมันกินหลายกินควร ได้ยินบ่ล่ะ มันกินหลายกินควรกินหลายมันก็แท้
ก็สิหนาวอยู่ล่ะผู้เขาเจ้าลงเนาะ
แม่น
แต่ว่าผู้เฮานั่งอยู่เทิงพี่ก็ร้อนร้อน
รอดสิ
อากาศหนาว
นายกไปใส่
หนาวปานใดก็มาได้
ผู้เหล
เพิ่นไป ทางใดบ่จ้ะไปเฮ็ดงาน
มันมากินก้อยปลาน้ำมูเนี่ย
เพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นอยู่
ของมื้อนี้วันหยุดมื้อนั้นบ่
ไปก็ไปอยู่ได้อล่ะไปทางใดบุไปหา
วันอาทิตย์ที่วันหยังล่ะมื้อนี้
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นี่เจ้าจัง
ปาดเอาบาทละโลพะนะ สิโพดแท
ปลาเป็นตาหลายอยู่
้
เป็นแบบนี้แล้วมันหันก็ได้
หมานคักหมานแน่พี่น้อง ตึกแห แล้วก็เฮ็ดแบบง่ายๆพร้อม หว่านลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา เฮ็ดง่ายค่ะ ได้เต็มกระบะผสมปูนนั่นก็
โอ้ยบ่อนเฉยอยู่แหลงสอทอ
หืม
สอทอ
เอา หว่านกันนะพ่อใหญ่แสง
เพิ่นหว่านลงไปแล้ว
หว่านแล้วบ่
หว่านแล้ว
มีแต่สิมุดแม่นบ่บัด
มันก็สิมุดนั่นแม่นั่นนี่รถพ่อใหญ่นั่นเพิ่นเอา
รถไฟ
นั่นห่มน่ะจังเป็นมีห่มน่ะ รถพ่อใหญ่จ่อง
อืม เราไปทางใดแล้วคือไปใด
ไอ้นี่หนูว่าเพิ่นนี่เรียกมาลงมานี่บ่จั่งใด หรือมันจั่งใดหรือมันเพิ่นไปจั่งใด เห็นบ่เพิ่นเพิ่นมาเข้าห่มได้ มันเพิ่นไปทางใดอยู่หรือเพิ่นไปทางทางพี่บ่
เอาโดใหญ่นะไปทางไหนแต่นี่ มันต้องอยู่ว่างนี่แหละว่าว่างนี้มันเลิกกว่าหมู่เนาะ แต่ว่ามันคือบ่โดดตัวนี้ แนวคือว่าน่ะว่าเฮาบ่ทันได้วานแหคุ้มกัน
ว่านพยากันปลาคอตัวใหญ่ใหญ่อีหลี
บ่คือว่าน
อืม
โลกว่า
ฮะ บ่เหลือเอาดากลงเลย
<laughs>
ทางหัวมันแหละ
รอบางอย่างทางแต่ทำการคณะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่จ่องเพิ่นเอารถเพิ่นไปไส
มันอ้อมมันบ่ได้ไป
มันเสียมันจอดมันตัว
โอ้
สุดอ้อมไปหันได้ เงาะไปซื่อ
บ่ทางนั้นคือมีห่ม
ถือกอีหลีล่ะเอาขึ้นมาถือกได้หลายค่ะ
นั่นน่ะ
บ่ถือดอกพญาแหวงบัง
โอ้ถือกอยู่ถือกอยู่ โอ้พ่อใหญ่แสงขนาดถือเป็น สิบยี่สิบตัวยังว่าบ่ถือกอยู่เนาะ
มันว่าน้อยโพด
มันตัวน้อยบ่
บ่มันว่าแหออกน้อยโพดมันเลยบ่นั่น
อืมบ้านแหบ่แตก
โอ้น้ำเลยครับ
พ่อใหญ่จ่องแล้วได้จอดรถห่ม
หลอดมันน่าโพ่กูก็ว่า
โอ้เลิกอีหลีว่าคำเนาะ
โอ้ถ้าพ่อนั่นคือดึกแหแห้งแต่บ่เป็นตาใส่
พ่อใหญ่น่ะเนาะตะพามาใหม่ๆเด้พ่อใหญ่กอง
ระวังใส่ลังเด้อ
อืม เพิ่นทาตัดมา ยายแหวงกับขาบ่ดีบ่แม่นบ่เพิ่นคือลงได้
อืม คือว่าว่าหั่นตัว
เนาะ
เจ้าคือลงได้ซั่นเด้
อืม
โพดสั้นใส่กับอันนั้นโลดสำบายแล้วเนาะ
แม่น ตึกได้แล้วก็ไป เอาไปร่วมกันอยู่กับบะทรายนั่นพี่น้อง
อืม บ่มีปลากลมเนาะมีปลาค่อปลานั่น
ปลาแบนติ
กับปลาแก
เป็นจั่งใดไอ้กันถือบ่ ฮะยก คำเบิ่งบ่ เพิ่นสีคำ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 เบิ่งมันถือบ่ติ
อืมบ่ว่า
เอ้า แสดงว่าบ่ถือเลยเนาะครับเนาะ
เพิ่นบ่ทันได้หว่านเดะ
บ่โอ้
บ่ทันได้หว่าน
โอ้ลงไปบ้านใน <laughs> บ่ถนัดเนาะ
เพิ่นไปหว่านน้ำลึกเนาะ
อืมลงไปบ้านน้ำเลิกเลยบ่ถนัด พู้น น้ำบ่ทันขุ่น คันน้ำขุ่นนี่ปลาสิ ถูกดีล่ะพี่น้อง หว่านแหบ่แตก
เก๊กคุ้มไป เจ้าคุ้มไปน้ำฟังจังซั่นปลาอยู่หากไม้บ่หลายบ่ โอ้
โอ้เต้น
เต้น
ปลาเต้นดุงๆนี่ ฮึ <laughs> ไผละวาน
จ้ะ นี่กับปูเขียนหมด
ใช่ละมีตาที่เสียละ
แม่นกับปูเขียนเหรอ
เพื่อนเป็นต้นที่ใหญ่ๆเป็นจีนก็บ่มีตัวใด
บ่มีสิไปหาใส่เสื้อ
มันบ่เอาทานมานำมันสิบ่ได้กินตัวนั้น
พอดีเฮาเอาถ่านมานำอยู่ เป็นจั่งใดถือคือเก่าเนาะปานยามใดก็ถือยามนั้นเนาะ อืม อ่ะประมาณนี้แหละพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศ การหาอยู่หากิน การหาปลาอ่ะหมดแล้ว
เอาผู้นี้พิมพ์หมวกแล้ว
ทิ่มหมวกแล้วมุดลงไปแล้ว อ่ะไปแล้วพี่น้อง
อืม
ข้อยว่ามันอยู่วังนี่ล่ะบ่อยู่มันแม่นบ่